ทำไมคนทั่วไปไม่ทำธุรกิจเขาอาจจะไม่มีทุนไม่มีตังค์ไม่รู้จะเริ่มยังไง โอเค แล้วก็อาจจะเป็นหนี้ติดลบอะไรก็แล้วแต่ปัญหาเยอะๆเต็มไปหมดอ้าวทำไมเขาไม่ทำ ผมเชื่อว่าเขาอยากจะมีธุรกิจแต่เขาอาจจะต้องติดปัญหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่มีเงินทุนอาจจะทำมาแล้วก็เจ๊งบ้าบอคอแตกอะไรที่เขาเจอมา ผมก็คิดว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะมีธุรกิจให้พวกเขา โดยที่เรา แบกรับความเสี่ยงให้ โอเคนั่นคิดประเด็นแรก ผมก็เลย ใช้เงินตัวเองเนี่ยลงทุน สร้างบริษัท Droprich ขึ้นมา อันดับแรก ลงทุนให้ก่อน มีสินค้าก่อนเพราะจะทำธุรกิจต้องมีสินค้าโอเคลงทุนสินค้าให้ก่อน นะใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหาการธุรกิจก็ไปสร้างแต่สำหรับใครที่ไม่มีเงินทุนไม่รู้จะเริ่มยังไงแต่ไม่อยากเป็นลูกน้อง โอเคผมสร้างธุรกิจ Droprich ขึ้นมา แล้วก็ ยังสร้างช่องทางจัดจำหน่าย ก็คือแอปพลิเคชันขึ้นมาให้ โอเคและก็ยังสร้างกลุ่มคนใหม่คือกลุ่มนี้คือกลุ่มอธิบายธุรกิจให้และก็ยังสร้างกลุ่มสอนขายสอนทำธุรกิจนะ มองไปถึงปัญหาต่างๆแล้วสร้างระบบขึ้นมาแก้ เข้าใจยังเพราะฉะนั้น Droprich มันเหมาะกับคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ ไม่อยากขาดทุนไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเจ๊ง แต่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะ เขาสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ฝึกฝนเรียนรู้ผ่านไปอีก3 ปีก็อาจจะเป็นนักธุรกิจใหญ่และมีประสบความสำเร็จและมีรายได้หลักแสนหลักล้านเข้าใจยัง แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาคุณก็สามารถไปลงทุนสินค้าหลักแสนหลักล้านได้เลย เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเราทำ Droprich ขึ้นมาเพราะต้องการแก้ปัญหาให้กับคนที่อยากจะมีธุรกิจ ส่วนคนที่ไม่ได้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ มันก็ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าไงก็กลับไปทำงานประจำกลับไปทำนู่นนี่นั่นตามที่คุณถนัด มันก็ไม่ได้ผิด เข้าใจไหมแต่สำหรับใครที่ ไม่ได้อยากเป็นลูกน้องเขาอ่ะก็ นะใครที่เจอปัญหาอยู่ ก็มาลุย พอจะเข้าใจความหมายไหม โอเค เก็ตยัง